นี่นะคะถึงบ้านแล้วหลังจากไม่ได้มานาน วันนี้พามา hometour เล็กๆนะคะว่า บ้านเราที่ซื้อนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้มาหลายวันต้นไม้เริ่มตายแล้ว เดี๋ยวจะให้โครงการมารดน้ำให้นะคะ เพราะว่า ทางเราน่าจะยังไม่ได้มาอยู่เร็วๆนี้นะคะ พาดูรอบๆบริเวณบ้าน จริงๆมันเขียวกว่านี้แต่ว่าไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะต้นไม้อันนี้เราไม่อยู่นะคะ สงสัยช่างเอามาดามไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามาอยู่แล้วน้องฟูเนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกนะคะ พวกต้นไม้ต่างๆ อันนี้หน้าบ้านนะคะก็จะเป็นตู้เก็บของ เก็บพวกอุปกรณ์สวนหรืออะไรต่างๆ อันนี้เราเอาของมาโยนไว้แล้วเนาะ ของที่ไม่ใช้เอามาโยนไว้ในนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บสูงๆได้เลย ไม้กวาดยักษ์ใยต่างๆ นี่อันนี้เลิฟมากเลยนะคะ อันนี้เป็นถังขยะ ถังขยะที่เราสามารถทิ้งจากตรงนี้ได้เลย นี่ เราก็จะมาเก็บตรงนี้ก็จะมีถัง ที่อยู่ด้านในเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสียดายนะคะ มาเปิดบ้านรอบนี้ก็คือต้นไม้ไม่ฟูแล้ว ตอนที่โอนบ้านครั้งแรกเลยเนี่ย ตรงนี้เขียวหมดเลย ต้นไม้ด้านนอกทั้งหมดก็ฟูมาก ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มาบ้านประมาณแบบ เดือนกว่าๆแล้วอะเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งคนสวนที่โครงการนะคะว่าฝากดูแลน้องหญ้าหน่อย แล้วก็น้องต้นไม้หน่อย แต่ที่นี่อากาศค่อนข้างดีนะคะ ฟ้าใสทุกเย็นแล้วก็ฝั่งบ้านเราเนี่ยจะเป็นฝั่งบ้านทิศเหนือ ตอนเย็นจะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งทิศใต้นะคะ เขาก็จะโดนแดดเต็มๆเนาะ นี่คือห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ มีเอาของมาวางไว้แล้วบ้างเนาะ ตามนี้เลย ห้องน้ำอันนี้เขาก็แต่งให้เรียบร้อยนะคะ คิดว่าไม่น่าจะทำอะไรกับห้องน้ำชั้นล่าง แล้วก็ไม่ทำฉากกั้นด้วยเพราะคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำหลักเนาะ เพราะว่าที่โครงการนี้ค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างเยอะ มีทั้งหมดเอ่อสี่ห้องน้ำข้างล่างหนึ่งข้างบนสามนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณลักษณ์นะคะ นี่ก็จะได้เห็นแบบวิวสวนของฝั่งนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ฝั่งนี้ จะเป็นห้องครัวที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แต่ครัวเดี๋ยวเราจะรื้อใหม่หมดนะคะ คิดว่าน่าจะทุบตรงนี้ออกเลยนะคะ ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวจะทำใหม่ แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่น่าจะต้นต้นปีหน้าที่มาอยู่อะค่ะ ครัวก็ยังใช้แบบนี้ไปก่อน แต่อันนี้โครงการเขาก็ทำมาใช้ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ครัวธรรมดาธรรมดาแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย นี่มีตู้เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ ห้องฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะ built-in นะคะ เป็นห้อง laundry เก็บเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็พวกแบบ ราวตากผ้าตู้เย็นหรืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที อันนี้ก็จะทะลุออกหลังบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย ค่อนข้างชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยค่ะ ตอนเย็นแบบ ร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศดีด้วยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงเนาะวันนี้ ชอบโครงการนี้เพราะว่าข้างบนค่อนข้างโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะติดกับบ้านอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะใส่ผ้าม่านตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ บ้านตัวอย่างเขาทำเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะตรงเนี้ยสามารถกั้นห้องพระหรือว่าทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้เลย นี่จะเป็น Master Bedroom เนาะ ก็จะทำเป็น Walk-in Closet เล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็นตู้ built-in นะคะ แล้วก็เป็นกระจกอยู่ตรงนี้นะคะ ชอบที่นี่เพราะว่ามีช่องแสงเยอะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำ Master Bedroom นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างเล็กแหละ ห้องน้ำไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาก็ตกแต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้โถจะเป็นโถแบบอัตโนมัตินะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนแขกนะคะ คิดว่าอันนี้เป็นห้องนอนแขก เวลาพ่อกับแม่มา ถ้าในอนาคตเราทำ master จริงจังนะคะ ก็จะทุบเป็นห้องเดียวกันอาจจะมีช่อง แล้วก็ connect กันได้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งห้องนอน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ อาจจะเป็น walk in closet เพิ่มมาอีกนะคะ ตรงนี้คิดว่าอยากมีเตียงหรือ sofa bed ตั้งไว้นะคะ เผื่อแบบพ่อกับแม่มาอย่างเงี้ย จะได้มาใช้ห้องนี้นะคะ หรือใครมาพี่สาวน้องชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องนี้ก็อาจจะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งที่นี่ห้องน้ำจะเหมือนกันทุกไทป์เลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำแล้วก็อันนี้มี shower ทุกอย่างมาให้ แล้วก็มีสุขภัณฑ์มาให้หมดแล้ว จริงๆบ้านที่เนี่ยพร้อมอยู่ สามารถมาอยู่ได้เลย ทำห้องนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็สามารถมาอยู่ได้แล้วนะคะ นี่ ทายซิว่าเป็นห้องอะไร ห้องทำงานเราเอง มีห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นห้องทำงานของเรา ก็คือทุกคนต่างมีห้องทำงานเป็นของตัวเองเนาะชอบวิวมาก วิวดีมาก นี่ นี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะ ที่บ้านไม่ร้อนเลย ขอตัวไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศข้างบ้านตรงนี้ บ๊ายบาย เอาจริงนะ มุมห้องคุณรักคือดีมาก อนาคตนางจะต่อเพิ่มมาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็อาจจะทำปิ้งย่างกิน เป็นหมู่บ้านที่เงียบมากๆ แล้วก็ ลมเย็นอากาศดีไม่ร้อนเลยนะคะช่วงนี้